โอ้พี่น้อง ปลาตองก็มีครับโอ้ยพี่น้องหมาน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  โอ้หมานหมานหมาน นี่ก็ปลานิลครับโอ้ยคุณ
ขีบแดงหมดเลยอ๋อเลือดด้วยเหรอ
เลือดเอา ปึ๊ด ใส่ถุง โอ้หาอยู่หากินครับ ใหญ่อีกแล้ว เบิ่งลูกเปิดถุงเบิ่งดู สวัสดีครับตอนแลงๆครับ ออกมาหาเก็บผักพี่น้อง หาอยู่หากินเบิ่ง เนาะสิได้หยัง โอ้บรรยากาศ ท่อน้ำตัวนี้ทางเพิ่น มาหาอยู่หากินเพิ่นเฮ็ดหยังน้อพี่น้อง หาปลาบ่ โอ้ ปลาดีกันเด้อนี่ ตกปลา บ่อน้ำในห้วยธรรมชาติ โอ้น่ามีปลาแขยง ผักบุ้งเลยโอ้ปลามันขึ้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ไปฟังผลบ้างมึง ไปครับ ครับเฮาเดินทางมาได้3 ล้อพ่วงข้างครับ เดี๋ยวเฮาสิย่างไปทางผล แต่ว่านี่แหละ ว้า ไหนไหน
หนูลงไปงมมา
<laughs> โอ้หมานหมานหมาน รอบบ่ ใส่กี่ลูก ใส่ไปกี่ลูก ไหน อ๋อโถ ลงไปได้ไหมนี่ตรงนี้ ลงไปได้ไหมนี่ นี่ยกดูหน่อย ปาติโต อ๋อ วางรอบเนาะว้าวปาติโต วางกี่ลูก ลูกเดียว โอ้ มีปลาเนาะ ว่าจะมาเอาออกมาหาเก็บผักกันนี่ ที่นี่ก็มีปลาเนาะ เบิ่งครับ โอ้ปลากุ้งก็หลาย โอ้ผักบุ้งก็หลาย เสียงปุปะปุปะ ตกปลาในคลอง โอ้ปลาขึ้นหลายแต่ลูก ฝั่งนี้ลงแล้วเหรอ เขามานี่ว่า ปึ๊บโอ้ยเอ้ย ช็อตนี้โอ้ยเอ้ย ช็อตนี้เอ้ย ช็อตนี้ ปะโถ หมอย ป่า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  ตกปลานิลตกปลานิล ปึ๊บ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 โอ้นี่ปลาที่ได้นี่ โอ้หมานด้วยนี่
ซื้อเข้ามาเมื่อกี้รถ
<laughs> ในระดับนี้เขาเห็นอยู่นี่ โอ้ย ว้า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  ว้าว้า ปลาคลองธรรมชาติครับปลานิล โอ้ย มีปลาขยงก็มี ปลานิลจักตัวสามตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวแล้ว น้องปลาขยงอีกตัวหนึ่ง บายหมานตัวนี้โอ้โหหาอยู่หากิน พอสิมา เก็บผักบุ้งพี่น้อง ครับแม่บ้านเพิ่นเอาไว้ขั้นเบ็ดมานำ ว่ามันมีคลองธรรมชาติอยู่ก็เลย เอาไว้ใส่เดือนมานำครับขี้เดือนบ้านเฮา มาตก ในใส่เดือน เชียงเหลียว ปลาในคลองโอ้ โอ้บ่คิดว่าสิมีปลาคือมีปลาวะ โอ้พวกหันเพิ่นก็ยกรอบครับ เพิ่นยกรอบเพิ่นก็ได้แต่ปลานิ่นรุ่นนี้แหละ กำลังกินเลยนี่ อย่าง เอา มาเบิ่งกันพี่น้องโอ้ยนก
หางดำด้วย
หางปลาก็เรียกนกหางปลา โอ้ผักบุ้งว่าสิมาเก็บผักบุ้งครับพอดีเพิ่น ขั้นเบ็ดมากเลยมาตกปลาล่องเมืองผันได้อีหลี
นั่นไงนั่นไงลากแล้ว
เถอะเถอะเถอะ
ลากแล้วลาก
การหาอยู่หากินครับพี่น้อง แบบบ้านๆเนาะ วัดตะเฮาบ่ขาน บ่ ครับ มาเก็บผักพี่น้องเพิ่นเอาเบ็ดมานำครับ ย้อนลงเพิ่นมีปลากินนะพี่น้องเนาะก็สิได้ตก แล้วครับนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลาย นะเดี๋ยวผมสิไปหายางเก็บผักก่อนเดี๋ยวสิมาถ่ายอาเบ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ แล้วว่าเขาตกไปก่อน นะเดี๋ยวผมสิไปหาเก็บผักสักข้าวก่อน ครับบรรยากาศ ได้แล้ว6 ตัว โอ้ยพี่น้องเลย ได้กินอีหลีครับ ปลาขยงก็มีปลานิ่ อย่าแรงแล้วนี่ ได้แล้วครับปลานิ่น6 ตัว ปลาขยง นี่ใส่หญิงเฮียขี่กระเดียนขุด ดีนะยังขุดฉีเดียนมานำโอ้พี่น้อง ยอดผักบุ้งงามๆครับ เดี๋ยวจะเก็บผักบุ้ง ถ้าเพิ่นจะเข้า นี่ครับหากินแบบธรรมชาติ บ่มีสารพิษเด้อพี่น้องแถวนี้ นะครับ ปลอดภัยนะครับไม่มีสารพิษ ครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเฮาก็เก็บไปเฮาสิไปผัด น้ำมันแซ่บๆครับกับข้าวกับน้ำเฮา หาอยู่หากินจังซี่แหละ นะครับ อยู่แบบบ้าน ได้ครับมีความประโยชน์ ที่ได้ฝักบัวขึ้นมาพอดี เนาะ8 ตัวแล้วครับพี่น้อง แป๊บเดียวเองครับไปเก็บผักมา นั่งเบิ่งข้าวเดียวเลย8 ตัว เบิ่งปลานิลแต่ละตัวครับ ตัวงาม มัน โอ้ อย่าแรงแล้วครับ นี่ก็เป็นโลแล้วเด้อพี่น้อง โลกลัวแล้วครับ โอ้แรง ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 5 โมงกว่าแล้วครับ5 โมงครึ่ง แต่มาแต่เช้าก็สิดี เดี๋ยวลองมา หมาน นี่ก็ปลานิลครับโอ้ยคุณ
คีบแดงหมดเลยเอาเลือดด้วยเหรอ
เลือดเอา ใส่ถุง หากินครับ ใหญ่แล้ว เบิ่งลูกเปิดถุงเบิ่งดู เปิดถุงดู พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งนะเบิ่ง เด้อพี่น้อง นะครับ พอดีไปเก็บผักบุ้งมาครับนี่ เป็นหอบเลยครับ ครั้งนี้ว่าปลากินแล้วกินแล้วก็เลยย่างมาเบิ่งครับ10 ตัวแล้วไป ได้แล้วเนาะ10 10 11 10 11 12 ตัวกับปลาขยง ระวังมันเต้นออกได้ลูกเด้อ ครับก็คือจังซี่ละหาอยู่หากินแบบ บ้านเฮาเนาะครับ ผักบุ้งเป็นหอบเลยพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเอาผักบุ้งไปไว้ เดี๋ยวจังสีมา ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง นำนะครับนี่มันเป็นคลองธรรมชาติครับรอบๆเนี่ยมีแต่ปลาได้พี่น้อง เป็นคลองธรรมชาติครับ โดนแล้วครับ บ่ได้เข้ามาเบิ่งโดนแล้วนะครับ เฮาก็เลยลองมาเบิ่ง มาเก็บผัก แวะมาเก็บผักก็เลยเอาคันเบ็ดมานำ แม่บ้านก็เลยได้ ไป นี่ครับพี่น้อง ผักบุ้ง บุ้งก็ได้ ได้หน่อไม้ครับ นี่หน่อไม้ หกเจ็ดหน่อ พอได้ไปแกง ครับ บริเวณเดินทางมานี่แหละครับ สามล้อคู่ใจเฮา หาอยู่หากินนำปลา เอาไปก่อน โอ้ย พี่น้อง ปลาตองก็มีครับ โอ้ย พี่น้อง หมาน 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 โอ้ เปลี่ยนมือเหรอ
ไม่ตกแล้ว ได้ละ ได้ปลา
เปลี่ยนมือเหรอ พักยก พักยกเหรอ เบิ่งลูก ยกเบิ่งดู โอ้ ได้แล้วเว้ย 2 กิโล ได้เนาะ โอ้ย โอ้ ได้ครับ 2 กิโล ปาดเถอะ ตกไปตกมาได้อีหลี ผลพี่น้อง ปลา โอ้ย ตกเด้อครับเด้อ บ่ได้ไปซื้อตลาดเด้อนี่เด้อ นี่ละคลองหม่องเฮามาตกอะครับ บ่คิดว่ามันสิมีปลาเข้ามาอีก เพราะมันเป็นน้ำใหม่เนาะครับ มันน่าสิลวดมาจากทางพุ้นครับ แต่กะมันมีเพิ่นใส่ลอบอยู่หั่นครับ เพิ่นใส่ลอบอยู่หั่นเนาะ เพิ่นกะได้อยู่ครับ แต่ว่าเฮามาตกฝั่งพี้ พอดีแม่บ้านเพิ่นเอาไอ้เบ็ดมานำก็เลยได้มาตก พี่น้องได้เบิ่ง ปาดเถอะ เอา ตกไป ตกไป อุ้ย ห่วย เบิ่งแต่เบ็ด บ่เบิ่งหม่องนี่ ตุลุยลงน้ำนี่น่ะ ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ประมาณ 2 โลได้ครับพี่น้อง นะครับ เรื่องแม่บ้าน เรื่องลูกชายตกปลา ปลาตองเฮาก็ได้ นี่ครับ 2 โลได้ครับ พอดีเอามีดไปฟันไม้เมื่อหั่นหักครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเมือบ้านมันค่ำแล้วครับ เนาะ นี่บรรยากาศสิค่ำแล้วครับ โอ้ ปลาธรรมชาตินี่ คันเฮามาตกจังซี่นี่ถือว่าหมานเด้อพี่น้อง ถ้าว่าเฮาบ่ได้ตั้งใจมาตกอีหลีเนาะครับ กะแม่บ้านเพิ่นถือเบ็ดมานำมาซื้อ ตกเด้อพี่น้อง เห็นๆ เด้อ บ่ได้ซื้อเด้อนี่ ไป เฮาสิ พอแล้วครับ พอดีเลยกินผักบุ้งผมกะ มึงเด้อ มีแต่ผักบุ้งครับ ปนหญ้าครับ ไป พ้อกันใหม่ ช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ครับ จังใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจครับ นี่เฮาสิเดินทางกลับ เพราะว่ามันค่ำ มันสิค่ำครับ ไป อยู่ได้กินแล้ว พอแล้ว อุปกรณ์เฮานี่ครับ มีเสียม มีหยังหลายอย่างหลายแนวครับ ไป มีดก็หักเพราะมีด โอ้ย ครับ กับบรรยากาศ พู้น ทางพู้นก็อยู่ บ้านอยู่พู้น ฝีมือแม่บ้านครับ ก็ได้อยู่ได้กิน หมานๆ คักหมานแน่ ตัวงาม ปลาตองครับ ปลาตองก็ได้ โอ้ย ลาบแล้วครับ ไป พ้อกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มาถึงเมือบ้าน